กริดกทมนะฮะ วันนี้ก็รีวิวของชุดเวทีไซส์ขนาดมินินะครับขนาด4แผ่น ลูกค้าสั่งมาก็เอาไปแบบครบชุดเลยนะครับ ก็จะมีตัวฐานวางตู้ลำโพงนะครับสองข้างซ้ายขวานะฮะแล้วก็จะเป็นเวทีขนาด4แผ่น จะมีฉากหลังนะครับเอาไว้ติดไฟติดป้าย แล้วก็จะมีตัวบันได1ชุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวทีขนาดสูงนะฮะ60 เซนใส่ขาปรับเข้าไปก็อาจจะเพิ่มความสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ลูกค้าที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ส่วนตัวฐานเห็นบอกว่าจะไปวางตู้ลำโพง น่าจะเป็นตัว W80 ที่สั่งเอาไว้นะครับ เห็นบอกว่าใช้ตัวตู้ลำโพง W80 อยู่ ส่วนเวทีก็ไม่สูงมากนะครับ ขนาด4แผ่นก็ความสูงที่ดูกำลังดีก็เหมาะสมก็ อยู่ที่ 60-70 เซน ตัวนี้ก็ใส่ขาปรับเข้าไปก็จะเพิ่มความสูงนิดนึงนะฮะ ฉากหลังก็จะเป็นแบบเสา เป็นเสาทัดนะฮะ ตัวฉากหลัง ก็เป็นขนาดเสาหน้า20แล้วก็จะมีตัวบันไดพร้อมราวมือจับ1ชุด ตัวนี้ก็เป็นฐาน วางตู้ลำโพงสองข้าง ตัวเสาฉากหลังเวทีนะครับก็จะมีตัวอาร์ม ไว้สำหรับล็อกขาเวทีกับตัวเสานะฮะ ตัวนี้เวลาใส่ป้ายเข้าไปแล้วเผื่อแบบว่ามีลมพัดพายุฝนตกอะไรก็จะได้ ตัวฉากหลังก็จะได้ไม่ต้อง ล้มพังเสียหายนะครับ เป็นขนาด4แผ่นนะฮะจากซ้ายไปขวา ก็ จะ4เมตร80ลึกด้านหลังนะครับก็จะเป็น2เมตร40ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับก็หรือเรียกว่าก็จะเท่าๆกับแผ่นพื้น ไม้อัดแผ่นหนึ่งนะครับต่อตารางช่อง ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับชุดนี้ส่งที่จังหวัดเพชรบุรี ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับของ ฉากหลังด้านหลังของเวทีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดตัว3ขั้น ก็เหมาะสมกับตัวของเวที สูง60เซนนะครับตัวบันได3ขั้น กำลังเดินขึ้นได้แบบง่ายๆหน่อยนะฮะ ขั้นสุดท้ายนะครับก็ จะเท่ากับพื้นของเวทีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น1 2 3ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งนะครับก็จะมีตัว เอาไว้ต่อสำหรับต่อเวทีออกไปนะฮะตัวนี้ ก็จะมีทุกขานะครับ ทุกแผงขาเนี่ยเราจะทำเป็น จุดต่อ สำหรับจะขยายเวทีที่หลังได้นะครับถ้าหากว่าเอาไปใช้งานแล้วดูแล้วมันคับแคบเกินไปนะฮะ ก็จะสามารถสั่งชุดขาเวทีหรือขยายเวทีเพิ่มได้นะครับ การขยายเวทีก็จะสามารถต่อออกมาได้เลยนะครับตัวนี้ ขอแจ้งรายละเอียดเรามาว่าเคยสั่งเป็นรุ่นไหนของเราไปแล้วเราก็จะมีแบบมี จิกที่มันจะสวมต่อกับรุ่นที่สั่งไปครั้งก่อนได้นะครับตัวนี้ หรือใครสนใจขนาดเท่าไหร่นะครับจะเป็นแบบไหนยังไงส่งที่จังหวัดไหนนะครับแจ้งรายละเอียดเรามานะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ดู ราคาให้นะครับ ลูกค้าแต่ละคนแต่ละเจ้าอาจจะอยู่คนละที่นะครับ ราคาก็อาจจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ สมาร์ทเหล็กเวทีกทมนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ